สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกันอีกครั้งกับหนุน Channel นะครับ ในรูปแบบของเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับของ เหรียญร9ของเรานะครับ ก็เป็นเหรียญร9ที่ระลึก ของ สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ อันนี้ก็นำมา รีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมว่าข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ รูปแบบของเหรียญนี้จะเป็นในลักษณะไหนแล้วก็ จำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับ อีก เรื่องของน้ำหนักแล้วก็ราคานะครับที่จะนำมาฝากนะครับ ครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่า เก็บสะสมนะครับเพราะว่าด้วย การ ทรงในเรื่องของ ทรงเครื่องของพระองค์เองนะครับดูแล้วมันสวยงามมากนะครับ ดูแบบเกรงขามและภูมิฐานนะครับก็น่า เก็บสะสมอีกเหรียญหนึ่งเพราะว่าในเหรียญนี้ก็มีการผลิตอยู่แค่3 ล้านเหรียญเองนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกด้วยนะครับ ใส่ แฟ้มเก็บไว้ ดูเวลาว่างๆนะครับ เวลาคิดถึงพระองค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้นำมาเปิดดูนะครับ ว่าพระองค์ ได้สร้างเหรียญกษัตริย์ไทยไว้ให้เรา ได้ชมแล้วก็ได้ ใช้สอยกันนะครับ ครับก็ มาดูนะครับเหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับที่ระลึกนะครับ ครบ70 ปีนะครับสำนักงานเลขาธิการนะครับคณะรัฐมนตรีนะครับ ปีพุทธศักราชนะครับ2547นะครับวาระที่33นะครับ ครับอันนี้ก็ถ้าอยู่กับผมก็คง ถ้าบอกว่าผ่านการใช้งานไหมก็คงจะมีบ้างนะครับแต่ก็คงไม่มากเพราะว่า ในรูปแบบของตัวหนังสือหรือว่าแม่พิมพ์ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการจัดเก็บไว้หรือว่าการเก็บเนี่ย มันอาจจะ รวมๆกันอยู่ใน ถุงอยู่ใน ถังเนี่ยนะครับหรือว่าอยู่ในขันเราที่เรามาเก็บเนี่ยมันก็อาจจะ ปนเปกันไปแล้วทีนี้ก็อาจจะเกิดร่องรอยขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของเหรียญกันนะครับลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษัตริย์นะครับโลหะ2สีนะครับสีขาวกับสีทองนะครับ ราคา10 บาทนะครับ ไม่ขัดเงานะครับ วงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับขออนุญาตนะครับเนี่ยครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบในลักษณะนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็ อยู่ที่26 มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับก็อยู่ที่ 2.2 มิลนะครับ ทีนี้เรามาดู ลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงสลองพระองค์นะครับเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับสลองพระองค์นะครับกลุยนะครับมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับทรงเครื่องนะครับ ขัตติยาราชนะครับอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับและมีสายสร้อยนะครับจุลจอมเกล้านะครับ วิเศษนะครับ และมี วงกลมนะครับล้อม พระบรมรูปนะครับเป็นลายเหลี่ยมนะครับเพชร สโลงนะครับ ภายในวงขอบ เหรียญนะครับ มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ครับทีนี้เรา กลับไปดูด้านหลังกันนะครับขออนุญาตนะครับ ด้านหลังนะครับกลางเหรียญนะครับ มีรูปนะครับ เครื่องหมายข้าราชการนะครับสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ภายใต้เครื่องหมายข้าราชการนะครับ ดังกล่าวมี ข้อความบอกว่าปีพ.ศ. 2547 นะครับ เป็น เลขไทยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความบอกว่า ครบรอบ 72 ปีนะครับสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ เบื้องบนกับเบื้องล่างนะครับ มีข้อความบอกประเทศไทยนะครับ และมีข้อความบอกราคา 10 บาทนะครับ ด้านล่างนะครับ ตามลำดับนะครับ โดยมีธงชาตินะครับ คั่นระหว่าง ข้อความเบื้องบนและเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับ เป็นธงลายธงชาติไทยนะครับ ก็จะมองเห็นอยู่นะครับเนี่ยครับลายธงชาติไทยก็อยู่จากมุมนี้มามุมนี้นะครับ อันนี้คือ เป็นในลักษณะของลายธงชาติไทยนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ วันที่ครบรอบวาระนะครับ วันที่ครบรอบวาระก็คือวันที่ 9 นะครับ ธันวาคมปีพ.ศ. 2547 นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับก็เป็นวันที่ 29 นะครับธันวาคมปีพ.ศ. 2548 นะครับ มาดูจำนวนการผลิตกันนะครับจำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 99 บาทนะครับ อันนี้คือ อ้างอิงตามเพจนะครับ หรือว่าถ้ามีการ ซื้อขายลดกันลงมาก็อยู่ที่ 50 บาทนะครับ ครับ อันนี้คือเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ น้ำหนักนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ครับก็เป็นเหรียญที่ระลึกที่น่าเก็บสะสมอย่างมากนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ดูแล้วมีความสวยงามอย่างยิ่งนะครับ ครับก็เป็น เหรียญดีๆนะครับ ข้อมูลดีๆนะ ที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ให้ ได้รับรู้แล้วก็รับทราบในเรื่องของ ข้อมูลนะครับ ราคาและก็จำนวนนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กับหนุน Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ